เอาจริงๆ อึ้งไปเลยที่ตาวฟิกถูกน็อกเอาท์แบบเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาวะ สิ่งที่ผมวิเคราะห์และคำนวณออกมาเนี่ยมันคือทักษะชนกับทักษะสู้กันในรูปแบบน่าจะยืดเยื้อ ไม่มีใครคาดคิดแน่นอนว่าขึ้นไปถึงแล้วแป๊บเดียวจบเลย เราเคยเห็นเขาโคตรอึดในตอนเจอกับอัสซาดุลลา นั่นระดับ หก ยอดกุมาร แต่เขา ล้มแล้วลุกขึ้นมาสู้ใหม่ โค่นไม่ได้ง่ายๆ แต่แน่นอนนอกจากไฟต์นั้นเราก็ยังไม่ได้ดูว่าเขาคงเส้นคงวามากขนาดไหน แต่ด้วยดีกรีของเขาที่มาจาก ประเทศของเขาเขาเป็นแชมป์มา คาดไม่ถึงว่า มันจะเป็นแบบนี้ หรือว่าผมประเมินเขาสูงเกินไป อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องก้าวมณีแดงสักหน่อยว่าตาวฟิกเราอาจจะต้องดูฟอร์มเขาไปอีกยาวๆ ถึงความคงเส้นคงวา บางคนทักษะ ถูกซึมซับเข้าไปอยู่ในตัวแบบที่มันกลายเป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแล้ว บางคนชนะแบบดีบ้างไม่ดีบ้าง คือมันไม่มีความคงเส้นคงวา หลังจากจบเกมเมื่อคืน ข้อความรันเข้าหาผมทันทีจากน้องๆที่รู้จักกันเนี่ยหลายคนเลย บางคนบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตาวฟิก ทำไมเขาเป็นแบบนั้นเขาง่วงหรือเปล่า หรือเขาไม่ฟิตหรือเปล่า ซึ่งเราก็ไม่รู้ได้ แต่ที่แน่ๆ คู่ชกวุฒิไกรต่อยดีจริง หมัดแม่นยำอ่าอันนี้ต้องชมเชย คือมันมีหลายคนที่คาดหวังในการวิเคราะห์ของผมสูงเกินไปก็มีนะ คือบางอย่างเราไม่สามารถ control หรือว่าล่วงรู้อนาคตได้มากขนาดนั้นอ่ะใครจะคิดว่าคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์จะขึ้นชกแล้วขาหักและแพ้ เข้าใจว่าสิ่งที่ผมพอจะให้ข้อมูลได้ พอจะคาดการณ์ได้คือทักษะการต่อสู้แค่อย่างเดียว ส่วนความคงเส้นคงวาก่อนขึ้นเวทีเขารู้สึกอะไร เขากินอะไรเข้าไปบ้าง เขาง่วงไหม เขาฟิตเต็มร้อยหรือเปล่า เราไม่รู้เลย แต่ว่าตาวฟิกคงต้องรอดูกันยาวๆ ตอนนี้ผมมีก้าวมณีแดงคนใหม่มาเสียบเรียบร้อยละ เดี๋ยวเอาไว้รอจัดอันดับอันนั้นกัน ส่วนสิ่งที่เราคาดหวังจะเห็นในตัวของตาวฟิก ที่เคยทำได้เมื่อไฟต์ก่อนหน้าและก่อนหน้าถึงแม้ถึงแม้เขาจะแพ้อัสซาดุลลานะ แต่ไฟต์นั้นคือชัดเจน footwork การใช้เท้า การยกหลอก การปล่อยการ speed หมัดต่างๆ ไม่มีเลยเหมือนเป็นคนละคน และผมจะวิเคราะห์คาดการณ์ถึงผลที่น่าจะเป็นว่าใครน่าจะเป็นฝ่ายชนะสำหรับคนที่สมัครเป็นผู้ติดตามจะได้ดูก่อน ที่หน้าโปรไฟล์นะ